คนละอันคนละอัน
มาปักธูปเออ
ไปปักพุ่น
ปักไว้สี่มุม
พุ่นสิไปใส่หลุมพุ่น บนว่าเก็บพุ่น บนหยาดน้ำหยาดนี้พุ่น
ปักแทนญาติพี่น้องปักแทนอะไรก็บอกเขาด้วยเด้อ บอกพี่น้องน้ำเด้อ บอกญาติบอกยังน้ำ
เอาพ่ออยู่หันไปใส่หินตักเอามาบอก
อันนี้แขน
หัวใจสมอง
หัวใจสมอง
สมอง ปอด
หัวเข่า
ขาขานิ้วเท้าฝ่า
เดี๋ยวไว้ไปวัน มาใส่เกียร์ผ้า
ยกมายกช่วยกันยก
ปอดแป๊บเดียวแป๊บเดียว
นาฬิกานาฬิกาใส่แล้วใส่แล้ว
ซีซีนั่นแหละที่คุยไปเดี๋ยวนะ มันมุนซีไป โอเค อ่ะทุกคนนั่งลงครับ นั่งลงนั่งลง
เดี๋ยวเราบอกไปเก็บเหรียญก่อน
เฮากับเฮากับเก็บคือกันเฮากับเก็บคือกันนะ
มาเก็บเด้อผู้ใดเป็นลูกหลานมาเก็บทุกคนเบสมาเก็บเบสมา
หาเด้อมันจะได้แก้วนั่นนะ
มาเบิ่งเอา นั่งลงนั่งลงรอบ
เก็บไปเลยเด้อ อันนี้ยังมีสีแดงอยู่เลย
ๆสีชมพู
เรียนเรียนก็เก็บได้เด้อ
เดี๋ยวเอากระดูกขาวๆน่ะ เรื่องที่เขาเป็นมั่วแล้ว ไปวางเลยเก็บเอา
อันนี้แข็ง
เคลียร์เฮา เออ เหยียบมองมองอยู่
ปันนู่น
เก็บเอา ขาวไปใส่ถ่านน้ำมูล
เก็บทุกสิ่งทุกอย่างที่เห็นเลย แล้วค่อยพิจารณาทีหลังก็ได้
เก็บเอาบ่ต้องอันยาก
นี่ขาวๆนี่กระดูกเห็นหมดละเออ
ดูละขาวๆเนี่ยเอาหมดเนี่ยขาวๆนี่
เก็บไปเลย
แต่ว่าพ่อหมอพ่อนี่ก็เศร้า อืม
อืม เราจะหาฟันเห็นบ่ล่ะ
กระดูกพ่อครับกระดูกขาวมากเลย
อ๋อแบบว่าแถวเพิ่นบ่ค่อย
ฟาดหาเถอะ
กระดูกคนเด้แต่บ่แม่นแขว
มีแล้วเนาะ ตอนตอนเพิ่นอยู่กับแถวเพิ่นบ่ค่อยมีแล้ว
กระดูกขาวครับ ขาวมากเลย
เออนี่ตัวนี้ได้เนี่ยแก้ว
อุ้ยได้อีหลี
มีอันสาวผู้เดียวแล้วบัดนี้
หมอกักคอเนี่ยมันได้อีหลีไว้มัน
อ๋อตั้งแต่ว่าท่าน
เออได้อีหลีอ่ะเอ้ย
ขอแก้วเนาะ
ป้าจ๋า
แต่มื้อแรก
ได้อีหลี
เฮาก็ใส่คิดว่าพ่อใส่โกดได้กับพ่อแล้วล่ะเออแค่นั้นละ
เออ นั่น
มันบ่มีดอกแถวเรามีบ่จักสี่เอง
เนาะ
เราเก็บไว้ให้แต่ว่ามันเราเก็บไว้ใส่บ่ฮู้ล่ะเราบอกว่าเราถอนไปแล้ว
ล่างน้ำบ่ล่ะ เอานั่นล่างน้ำบ่ล่ะวางหลุดมือหายดิ
บ่เป็นหยังดอก
อันแล้วเนาะเห็นบ่หักแล้วเดี๋ยวเอาแบ่งกันนะเบิ้นคนละ
บ่เป็นหยังเออ
โอ้ยเป็นกำหัก
เกิน
แบกกันเด้อสัน
ธรรมดาล่ะมันก็หักอยู่แล้วล่ะมันเจอน้ำ
เออ
แข็งมาเจอน้ำ
ต้องน้ำหอม
ตาเกิน ตาให้แบ่งกันนะเบิ้นเนาะ
อ่ะ
เขียวโกรธไม่แน่
ใส่ไปก่อน
เดี๋ยวหรือเจียวไปหลายคนนี่กันเร็วแต่ใส่เลยขา
ใส่ข้างในเดี๋ยวสำนัก
ตาจ๋าไม่รู้นิสัยเจ้าหมอเลยดิ
แขน นี่เออ ว่าไปของเรา
อ่าว่าไปนี่หัวกระดูก
ว่าไปที่ว่ากองไปยังที่
หายืนเอิญไม่
เก็บหาเอา
มาก
กระโหลก
ต้นคุณ
อันนี้อันนี้อันนี้เก็บนะตัวนี้งามงาม
เออหาเอาต้น
ได้ปะ พอละมั้งพอละที่เหลือเดี๋ยวไว้ค่อยดูอีกทีหนึ่ง อ่า
ผู้ยัดลงก็ยัดลง
อ่านั่นละ
ไปตั้งหัน
ตั้งไว้ อ่าเหลือซ้ำนี่แหละครับ เหลือแค่นี้แหละครับ อืม
อยู่ดูหลวงหลาน ไป
ไปบางใดก็อยากแล้วแต่เพิ่นอยากไป
ก็ถือไปก่อน สักคนให้แต่วันนี้
อืมสบายเลย
เบียร์ทวีไป
ให้ดอกไม้ล้นให้ดอกไม้อยู่
จุดแทนพี่แทนน้องน้ำเด้อบอกให้เบิดเด้อ
ตาจ๋า
สุดท้ายแล้วสุดท้ายแล้วจัดการเอา
เออนั่นงามแล้วบ้านนี้งาม
เมื่อแล้วเมื่อแล้วพ่อบัดนี้
นะพ่อ
มีน้ำหอมบ่เสร็จเสร็จเสร็จลงแน่อยากอย่ามานั่นเอ้นั่น
เออ หมดเลยนะรบมันหมดเลย
เออเขาอยากว่ามีคนแนว
จาอุตสังขาราอุปาทวยธรรมิโน จิตวานิโรชันติเตสังอุปสโมสุโข ยะถาวริวหาปุราปริปุเรนติสาคารังเอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติ เสเนจังวุฒาปจายโนยะตารโธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง อารังตุเห ตุ ยังปตุตังอนาปกันติวันตุเต เอา ไป แล้วแล้ว แล้วแล้วเอา
เตรียมข้าวให้พอกินน้ำพาหนึ่ง
เรียบร้อยแล้วทุกอย่างเสร็จสิ้นสมบูรณ์แล้ว เก็บเลยให้มันเรียบร้อยให้มันสะอาด อ่ะไป มาลอยอังคารพ่อนะครับ ที่เขื่อนลำปลายมาศอำเภอเสิงสาง หาดชมตะวันจังหวัดนครราชสีมา ครับพี่ชายหลานสาวน้องสาวพี่สาว
นานอ๋อ
ลงได้อยู่หรอกไป ลงได้อยู่
แล้วเอ้ยลุงเด่นเดินดีๆนะ
ตรงนี้ใช่ไหม อ่าโอเคหินก้อนนี่ ลงไปนี่เหรอทางนั้น ค่อยๆเดินมาเด้อ ช้าๆเออ
ตรงนี้แหละ เวลาเราลอยเราก็ หันหน้าไปตะวันออกเพราะลมมันไปตะวันออก
อ๋อ
แล้วก็ตั้งจิตอธิษฐานขอพ่อไปสู่ ธาตุน้ำ
ตามแม่
ของน่ะมันเกาะ ขายเกาะ ไว้หน่อยมองเล่นน้ำ
อ่ายกมือไหว้พนมมือขึ้น เอออย่างนั้น หลานเอากระชายมาปลูกหลานสองคนเลยนู่นอีกคนหนึ่งแล้วก็ลูกสาวครับ ลูกชายเป็นคนขุด นะครับเราก็จะปลูกไว้ตรงนี้นะ เวลาเรามาวัดเนี่ยแล้วก็มาเจอกอกระชายก็คือว่านั่นแหละคือที่ ฝังกระดูกเพื่อคืนสู่ธรรมชาตินะครับจากดินสู่ดินของ พ่อใหญ่สวนนะครับ ตามรอยอังคารที่เขื่อนลำตะคองครับ ครับ น้ำทะเลเลยนะ พิทิศเดินคู่กับหลานไปจับหลานไปด้วย อ่า เมื่อกี้เราไปกับร้านหนักหนา เป็นลมเป็นอย่าง ระวังไอ้ฝาปิวนะเวลาจับจับฝาอะไรต้องแน่นๆเลยนะ
เดี๋ยวเขาไปอีกคนหนึ่งเราเราตั้งใจจะเอาไปที่ทะเล ทีนี้เราไม่ต้องกดอ่ะ
มานี่ก่อน นี่คืออัฐิคุณพ่อนะครับ คุณตาของเราเราจะลอยอังคารแล้วเดี๋ยวให้น้องเอิญเป็นคนลอยนะครับก็จะโยนไปเลยนะครับเพราะว่าลมแรงมาก ไปลงไปเลยเออ ไปเด้อพอเด้อไป เออ ลอย
จับ
เก็บให้เรียบร้อยเออ
ตาตาไว้
ไปเลยไปเลย ไปที่หน้า โยนไปนู่นเลยไกลๆสุดๆเลยเอาไปไกลที่สุดเลยนะเออสังเกตดีๆ เออเออนั่นแหละ มันจังหวะมันแบบดีมากอ่ะคือพ่อเป็นคนชอบบรรยากาศแบบนี้อยู่แล้วอ่ะ บรรยากาศฝนจะตกลมแรงเนี่ยชอบชอบมายืนดูลมดูฝน
เหมือนทะเลเลย
อืม <laughs> อยู่ทะเลเลย อ่า บรรยากาศดีอ่ะ ลมดีอ่ะ เออเหมือนทะเลเลยอ่ะ
จะมากันหมดร้านไม่ได้มา อ้าวแบบ
บรรยากาศเช้าวันนี้นะครับ หลังจากไปลอยอังคารคุณพ่อมาแล้วนะครับ ดูสิครับหลังบ้าน หมอกลงครับ สวยงามมากเลย เนี่ยครับ ดงกระชาย เป็นดงเลย เดี๋ยวสักหน่อยก็จะไปใส่บาตรนะครับ วันนี้ก็ใส่บาตรเป็นวันที่สี่ อากาศดีครับ หมอกลง จริงๆ ถ้ายืนตรงนี้นะ จะเห็นเป็นไอหมอกลอยเลยนะ มันเล็กเกิน กล้องมันเก็บภาพไม่ได้ แต่จะให้ดูแล้วกันนะครับว่า อ่า มันหมอกหนาขนาดไหนเนี่ย ให้ดูหยดน้ำนะครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ นี่ หยดน้ำขนาดนี้นี่ ต้องหมอกเยอะนะครับเนี่ย เห็นไหม